เมียหลวงสุดช้ำผัวรวมหัวกับพี่น้องฟ้องฮุบสมบัติที่ดินพันล้านไปปรนเปรอเมียน้อย เมียหลวง เปิดใจทั้งน้ำตาปม ผัวตัวแสบ ฮุบสมบัติกว่าพันล้านไปปรนเปรอเมียน้อย โดยเจ็ดพี่น้องช่วยกันวางแผนเป็นเรื่องจริงด้านลูกๆวอนพ่อกลับใจพร้อมเผยไม่เคยโกรธพ่อและหากวันไหน เมียน้อย ทิ้งก็จะไปรับพ่อมาเลี้ยงดูเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้มีการนำเสนอข่าวโซเชียลกรณีของสามแม่ลูกที่ออกมาร้องสื่อหลังถูก สามีตัวแสบ ร่วมหัวกับพี่น้องฝั่งสามีอีก 6 คนร่วมกันวางแผนฟ้องศาลฮุบสมบัติเป็นที่ดินทั้งหมด 19 แปลงหรือเกือบ 200 ไร่มูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาทจนกลายเป็นประเด็นในสังคมขึ้นมา ล่าสุดแม่ลูกทั้ง 3 คนได้ออกมาเปิดเผยว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงพร้อมทั้งแสดงหลักฐานสำคัญที่ชี้ว่าที่ดินทั้งหมด 19 แปลงที่ผัวตัวแสบพร้อมพี่น้องฮุบไปเป็นกงสีของตระกูลนั้นเป็นทรัพย์สินที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงไม่ใช่เงินกงสีตามที่ถูกกล่าวอ้าง โดยหนึ่งในหลักฐานเด็ดเป็นพินัยกรรมที่นายฮวนหมิ่นหรือคุณปู่ของนายเอกปัญญา ลูกชาย และนางสาวกัลยารัตน์ลูกสาว ที่ยืนยันว่าร้านทองและที่ดิน 5 แปลงที่เป็นสินสมรสพร้อมอมทั้งโชว์หลักฐานการซื้อขายที่ดินจำนวน 14 แปลงริมถนนสายเอเชียอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่าทั้งหมดเป็นเงินที่หามาจากน้ำพักน้ำแรงของสามแม่ลูกไม่ใช้เงินกงสีตามที่พ่อแท้ๆรวมกับพี่น้องรวม 7 คนกล่าวหาไปฟ้องคดีต่อศาลจนที่ดินผืนดังกล่าวได้ถูกไปทั้งหมด นางปองจิตเมียหลวงวัย 70 ปีเปิดเผยทั้งน้ำตาว่าแต่งงานกับสามีคนนี้ตอนอายุ 22 ปีด้วยการคลุมถุงชนของพ่อแม่ทั้งคู่ จากนั้นก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยาแต่หม้อข้าวยังไม่ทันดำเพราะผ่านไปเพียง1 เดือนสามีก็เริ่มออกลายทำนิสัยเจ้าชู้ให้เห็นแต่ก็ต้องทนเพราะรักเขาไปแล้วและกลัวพ่อแม่เสียใจจากนั้นทั้งคู่ก็ช่วยกันทำหากินด้วยการเปิดกิจการร้านทองในตลาดหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยาเมื่อปี 2518 พร้อมมีลูกด้วยกัน2 คน แรกๆก็ช่วยกันทำมาหากินจนทั้งคู่สร้างเนื้อสร้างตัวเริ่มมีฐานะจึงได้ซื้อที่ดินเก็บไว้ทั้งหมด 5 แปลงเพื่อเป็นสมบัติและทุนให้กับลูกในอนาคตต่อมาปี 2531 ถึง 2532 สามีหนีไปมีเมียน้อยเป็นนักร้องกลางคืนปรนเปรอสารพัดและซื้อบ้านเพื่อไปอยู่ด้วยกันก่อนจะแยกทางกับนางปองจิตจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ตะโกนงอกันว่าจะยกกิจการร้านทองดังกล่าวให้ลูกชายที่ขณะนั้นวัย 16 ปีและลูกสาววัย 15 ปีพร้อมยกที่ดินทั้ง 5 แปลงซึ่งเป็นสินสมรสให้ลูก แต่หลังจากนั้นชีวิตทั้ง 3 คนแม่ลูกก็ไม่ได้สุขสบายต้องช่วยกันทำมาหากินเพราะไม่มีพ่อที่เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว ในที่สุดลูกทั้งสองจึงตัดสินใจออกจากโรงเรียนกลางคันมาช่วยแม่ขายทองอย่างจริงจังจนในที่สุดด้วยความมุมานะของทั้ง 3 คน ก็ทำให้กิจการร้านทองไปได้ดีจนมีเงินเก็บนางปองจิตและลูกๆจึงอยากจะต่อยอดจากเงินที่มีด้วยการกว้านซื้อที่ดินริมถนนสายเอเชียในอำเภออุทัยได้เพิ่มอีก 14 แปลงรวมกับที่ดินสินสมรสที่ทั้งคู่ยกให้ลูกๆอีก 5 แปลงรวมเป็น 19 แปลงจนเดี๋ยวนี้มูลค่าที่ดินผืนนั้นพุ่งสูงกว่าพันล้านบาท และคิดว่าชีวิตช่วงบั้นปลายของตัวเองและลูกๆก็น่าจะสุขสบายกันแล้ว แต่ในปี 2556 สามีที่ทิ้งครอบครัวไปอยู่กับเมียน้อยนานกว่า 30 ปีก็ได้ย้อนกลับมาทำร้ายครอบครัวและจิตใจลูกๆอีกเป็นครั้งที่สองโดยสร้างเรื่องวางแผนกับน้องๆอีก 6 คนหวังจะฮุบสมบัติที่เป็นที่ดินของนางปองจิตและลูกๆทั้งหมด 19 แปลงเพื่อเอาไปปรนเปรอเมียน้อยและนำมาเป็นสินทรัพย์ในกงสีให้น้องๆทั้ง 6 คนได้ใช้อย่างสุขสบาย สามีทำทีให้น้องๆทั้ง 6 คนเป็นโจทก์รวมหัวกลั่นแกล้งฟ้องคดีแพ่งที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่าที่ดินทั้ง 19 แปลงเป็นที่ดินกงสีโดยร่วมกันฟ้องเท็จและเบิกความเท็จซึ่งมีสามีรับบทเป็นจำเลยที่ 1 เบิกความสนับสนุนตามฟ้องว่าที่ดินทั้ง 19 แปลงเป็นของกงสีสู้จนเลือดตาแทบกระเด็นแต่ที่สุดทั้ง 3 ศาลพิพากษาตามที่โจทยื่นฟ้องฝั่งสามีเป็นผู้ชนะท่ามกลางความทุกข์ระทมของเมียหลวงและลูกๆทั้งสองคนโดยที่ไม่แยแสว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรตอนนั้นเสียใจมากสงสารลูกๆเพราะมันเหมือนทุกอย่างในชีวิตของพวกเขา ล่มสลายไปหมดไม่เหลืออะไรแล้ว ด้านลูกสาวก็เปิดใจทั้งน้ำตาว่าในช่วงที่คุณพ่อทิ้งพวกเธอไปอยู่กับผู้หญิงอื่นซึ่งเป็นช่วงที่คุณแม่ป่วยหนักพอดีทำให้เธอและพี่ชายต้องต่อสู้กับชีวิตกันตามลำพังความรู้สึกตอนนั้นมันคือความทุกข์ที่สุดแล้วเพราะด้วยทั้งภาวะครอบครัวที่ล่มสลายพ่อก็มาแยกทางแต่ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้มากเพราะยังเด็กก็ได้แต่เฝ้าภาวนาให้คุณแม่ปลอดภัยจนในที่สุดเหมือนฟ้ามีตาผลการรักษาปรากฏว่าคุณแม่ปลอดภัยดี จากนั้นเธอและพี่ชายจึงทำทุกอย่างเพื่อให้คุณแม่ภูมิใจและร่วมกันสร้างฐานะขึ้นมาใหม่โดยการออกจากโรงเรียนมาช่วยแม่ทำมาหากินจากกิจการร้านทองที่มีสร้างฐานะมาเรื่อยๆจนมีเงินเก็บซื้อที่ดินดังกล่าวได้แต่ในขณะที่ชีวิตของทั้ง3คนกำลังจะดีขึ้นก็ถูกพ่อมากระชากความสุขทิ้งไปและกลับมาฆ่าลูกๆทั้งเป็นครั้งที่สองด้วยการพาคุณอาอีก6คนมาฟ้องร้องเอาที่ดินทั้งหมดไป หลังศาลฎีกาตัดสินให้พ่อชนะคดีเธอและพี่ชายจึงตัดสินใจไปถามคุณพ่อว่าทำกับลูกแบบนี้ทำไมทั้งที่พ่อก็รู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วว่าที่ดินทั้งหมดเธอและพี่ชายร่วมกันสร้างขึ้นมาแล้วคำตอบที่พวกเธอได้รับจากปากผู้เป็นพ่อว่าอาทั้ง6คนอาอยากได้ที่ดินจึงร่วมกันวางแผนและขอให้คุณพ่อให้การแบบนั้นหลังจากที่ได้ยินเช่นนั้นเธอก็เสียใจมากกับสิ่งที่พ่อและอาทั้ง6คนกระทำกับครอบครัวเธอซึ่งที่ผ่านมาเธอและพี่ชายไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้เพราะเธอคิดว่าอยากให้คุณพ่อภูมิใจในความสำเร็จที่เธอและพี่ชายเรียนหนังสือจนได้รับปริญญาในวันเดียวกันและร่วมกันสร้างฐานะขึ้นมาจนมีชีวิตดีขึ้นเท่านั้น ขณะที่นายเอกปัญญาพี่ชายกล่าวว่าหลังจากที่ถูกฟ้องคดีก็รู้สึกตกใจทั้งที่คุณพ่อและคุณอาเองก็รู้อยู่แล้วว่าที่ดินทั้งหมดเป็นของผมและน้องสาวที่ร่วมกันสร้างขึ้นมาไม่ใช่ของกงสีซึ่งเรามีหลักฐานการซื้อขายที่ดินรวมถึงผู้ถือกรรมสิทธิ์ในโฉนดและเส้นทางการเงินแต่หลังจากที่ศาลตัดสินก็เหมือนเราถูกฟ้าผ่าลงมากลางใจที่คุณพ่อแท้ๆและคุณอามาทำกับเราแบบนี้แต่เราทั้ง3คนก็ไม่ได้ท้อและร่วมกันฮึดสู้อีกครั้งเพราะเรามองว่าจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งชิงสิ่งที่เรา3คนแม่ลูกร่วมกันสร้างมาและอยากทำทุกอย่างให้คุณ แม่ภูมิใจและไม่ต้องห่วงเราสองคนพี่น้องว่าอนาคตจะต้องยากลำบาก ทั้งนี้ลูกสาวและลูกชายก็ได้มีความในใจอยากบอกผู้เป็นพ่อว่าอยากให้พ่อสำนึกผิดและนำที่ดินทั้งหมดมาคืนพวกเขาและทั้งคู่ยังได้บอกว่าที่ผ่านมาพวกเขาไม่เคยโกรธหรือเกลียดพ่อตัวเองเลยแม้แต่น้อยยังรักและเคารพในตัวพ่อเหมือนเดิม และถ้าวันหนึ่งวันใดพ่อถูกผู้หญิงคนนั้นทิ้งขึ้นมาลูกๆก็พร้อมจะไปรับผู้เป็นพ่อมาเลี้ยงดูเพื่อทดแทนบุญคุณในยามบั้นปลายชีวิตของพ่อเพราะสุดท้ายพ่อก็คือผู้ที่มีพระคุณที่สุดของลูก